ดราม่าร้อนระอุ สังคมยังจับตามองในประเด็นนี้อยู่นะครับผมนั่นก็คือประเด็นในเรื่องของความเหมาะสมหรือไม่
ค่ะ อืม
ที่จากวงหมอลำซิ่งชื่อดังวงหนึ่งนะครับที่เข้าไปถ่าย เอ็ม วี
ค่ะ
ในบริเวณองค์พระธาตุพนมนะครับผมแล้วก็มีคลิปเบื้องหลังที่เขาปล่อยออกมาแล้วก็ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันหนักเลยถึงความเหมาะสมหรือไม่นะครับ
ค่ะ
อืมทีนี้ล่าสุดนะครับคนนครพนมเองเนี่ยเขาก็ลุกฮือขึ้นมานะครับแสดงความไม่พอใจอย่างยิ่งที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
ค่ะ
อืมอ่ะสาวกุ๊ก
อา
ได้เห็นได้เห็นคลิปอยู่ใช่ไหม
เห็นค่ะบ่าวโจ้และทางเพจนครพนมทันข่าว
ครับ
ก็ได้ออกมาโพสต์ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ เพราะว่าตอนนี้มีดราม่าร้อนระอุหมอลำดังถูกจับตาหลังถ่ายคลิปเต้นในเขตองค์พระธาตุพนม
อ่า อือฮึ อืม
ชาวเน็ตติงแรงไม่เหมาะสม
อือฮึ
ก็คือ
อืม
อ่าดราม่าหมอลำแพรวพราว และก็น้องซัน
อือฮึ
อ่า ที่มี
อืม
คลิปสั้นออกมา แต่คลิปนั้นเขาเขาถ่ายนานแล้วเนาะหลายเดือนแล้วเป็นคลิป่เพลงของ
ใช คลิป
น้องเพลงกับน้องฮาร์ทใช่ไหม
ครับผม
อืม
เพลงเพลงเนี้ยเป็นเพลงอ่าเพลงของน้องเพลงกับน้องฮาร์ทเนาะปล่อยตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะ
ค่ะ ใช่แล้ว
อืม
อ่า ปล่อยมาหลายเดือนแล้ว แต่ก็คือชาวเน็ตไปเห็น ก็เลย
เขาปล่อยตั้งเดือนธันวาน่ะปลายปีอ่ะเขาปล่อยยี่สิบหกธันวาลงที่ช่องแพรวพราว
อ่า อ่า
พี พี Music Official
ค่ะ
เป็นเพลงที่ร้องนะครับคู่กันระหว่างน้องเพลงพิรดากับอดีตอ่าอดีตศิลปินของแสงทองก็คือน้องฮาร์ทพีรพัฒน์
ค่ะ อืม อืม
อืมแต่ทีนี้ทำไมถึงกลายเป็นดราม่าเพราะหลายๆคนก็บอกว่ามีแฟนคลับนี่แหละมีแฟนคลับของทางศิลปินเองเนี่ยเขาได้นำมาลงแต่เขาอาจจะเขาอาจจะไม่ได้เจตนาแบบนั้นหรอกแต่ทีนี้ด้วยที่ชาวเน็ตเนี่ยเข้าไปไปดูคลิปก็เห็นว่าในท้ายคลิปนะครับที่เขานำมาลงเนี่ยเป็นจะมีโมเมนต์ที่พระเอกซันเต้นแบบ
ค่ะ ค่ะ
อ่า
เหมือนเหมือนเหมือนล้อเลียนอะไรเออล้อเลียนท่าอะไรไม่รู้
อาจจะหลายหลายๆคนอาจจะมองว่าไม่ไม่เหมาะสม
อืม มันดูไม่เหมาะสม
อืม
เพราะ อ่า
ครับ
ผู้ที่มามีใจศรัทธาในองค์พระธาตุก็คือเขาดูแล้วมันอยู่ในเขตวัดแล้วเขตตรงนั้นก็คือติดกับพระธาตุเลย
อือฮึ ครับ อืม ครับ อืมก็คือ
เออ เพราะว่า
ก็คือในบริเวณองค์พระธาตุเลยอะครับคุณตอนที่เขาไปนั่งกราบไหว้กันนั่นแหละอืม
ค่ะค่ะ ใช่ใช่ คือในตรงนั้นก็คือส่วนมาก อ่า จะสำรวม ขนาดพูดเสียงดังนี่ก็คือเขาก็ยังติดป้าย
อือฮึ
มีการติดป้ายอยู่นะว่า ก็คือไม่ให้มีอะไรเออ
ใช่เนี่ยเนี่ยเนี่ย อืม
ก็นั่นแหละ แล้วทีนี้
แต่ครับแต่ทีนี้ตอนตอนที่พระเอกซันเต้นเต้นที่ว่าทำทำท่าแบบอันนี้นิดนึงอ่ะตอนที่อ่านางเอกแพรวบอกว่าสั่งให้หยุดก่อนหน้า
อืม อ่าอ่าอ่า
แล้วมา ที่อะไรตรงนี้ใช่ไหมในคำพูดในคลิปนะ
อ่า
แล้วพระเอกซันก็คือรู้อาจอาจจะรู้ตัวแล้วแหละว่าตัวเองทำท่าไม่เหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีการถ่ายคลิปอยู่ก็ยังมีการยกมือไหว้
อ่าก็เลยขอโทษ เออยกมือไหว้
อย่างนี้อยู่เหมือนอาจจะเพิ่งรู้ตัวอะไรอย่างนี้อืมแต่ทีนี้
อ่าดูดูดู อืม
พอคลิปเนี้ยถูกปล่อยออกมาผ่านโซเชียลหลายๆคนมองเขาก็เข้าใจต่างกันแล้วก็
อืม อืม
สังคมแล้วก็โดยรวมคนทั่วไปมองว่าการกระทำของพระเอกซันเนี่ยตรงนี้ไม่เหมาะสมแล้วทีนี้ตอนนี้คือเขารอรอความเคลื่อนไหวจากทางพระเอกซันให้ออกมาอธิบายหรือออกมาขอโทษหน่อยนิดนึง
อืม อืม อ่า นั่นแหละ
ถ้าพระเอกซันขอโทษเนี่ยเราเชื่อว่าทุกคนก็จะพร้อมที่จะให้อภัยแล้วก็ปล่อยผ่านเพราะมันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร
ใช่แล้วก็คือ
อ่า
ก็คือความต้องการของชาวเน็ตก็คืออยากให้ทั้งพระเอกซันและก็แพรวพราวออกมาพูดถึงเรื่องนี้หน่อยเพราะว่าตอนนี้ดราม่ามันร้อนมากๆไม่อยากให้คุณอยู่เฉยอยู่นิ่งถ้าคุณออกมารับผิดชอบต่อสังคมอะไรหน่อยนึงก็คือสังคมพร้อมที่จะให้อภัยอะไรประมาณนี้ใช่ไหมบ่าวโจ้
อืม อือ อืม อืม อือ ครับ
อ่าเพราะอืม
แล้วยิ่งคุณนิ่งยิ่งคุณเงียบเนี่ยทีเนี้ย
ค่ะ
fake news หรือว่าอะไรที่เขาแบบอ้างว่าเป็นแบบคนนั้นคนนี้ออกมาโพสต์เนี่ย
ค่ะ
เขายิ่งมันมันยิ่งปะทุขึ้นมาตอนนี้คือรอรอความเคลื่อนไหวจากอ่าผู้ที่มีอำนาจที่จะออกมาพูดได้ในองค์กรนะหรือนางเอกแพรหรือพระเอกซันเองเนี่ยออกมาพูดดีที่สุดแล้วก็อ่ะออกมาขอโทษเถอะเนาะออกมาขอขอโทษเถอะ
อืม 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 ค่ะ อืม ค่ะ อ่าเจ้า
ถ้าเป็นคลิปนี้ถ้าสมมุติว่าเป็นเหตุการณ์จริงนะแต่มันจะมีโพสต์โพสต์หนึ่งครับสาวกุ๊กที่เป็นโพสต์ยาวเหยียด
อืม อ่า
หลายๆคนอ้างว่าเป็นโพสต์ของผู้จัดการแต่เราเข้าไปหาแล้วมันไม่มี
อ่า เราไปหาแล้วค่ะ
ไม่รู้ผู้จัดการคนไหนมันไม่มีแต่มันโพสต์ยาวมากแต่ทีนี้โยนให้
ถ้าพูด อืม
เอ ไอ หมดเลย
ใช่ ก็คือคลิปที่ทุกคนเห็นน่ะ
อืม
เขาบอกว่าเป็นคลิปจาก
อืม
เอ ไอ เพราะว่ามันจะมีอีก
อืม
มันจะมีหลายมุม มุมนึงพระเอกซันเต้นหมุนไปหมุนไปเหมือนล้อเลียนท่าอะไรไม่รู้
อืม
เออ แล้วพอทีนี้ก็พนมมือ
อืม
และอีกมุมนึงไม่มีการเต้น
อืม
เออ มันมีสองคลิปที่ออกมา
อืม
แล้วทีนี้ทาง
อ๋อ
เออ แล้วมันมีอีก แล้วมันมีโพสต์ที่บ่าวโจ้บอกนี่แหละว่ามันมีผู้จัดการไม่รู้ผู้จัดการคนไหน เพราะว่าเข้าไปส่อง
ผู้จัดการคนไหนก็ไม่รู้
เข้าไปส่องทางนุซี่
ผู้จัดการตัวจริงหรือผู้จัดการแอบอ้างหรือผู้จัดการ
อืม อันนี้
แต่งขึ้นมาอะไรนี้เราไม่รู้นะเพราะว่าเราไม่เห็นโพสต์ของผู้จัดการเอง
ก็นั่นแหละ ไม่เห็น
เนาะอันนี้ขอขอขออนุญาตนะครับขออ่านโพสต์โพสต์นี้หน่อยดีกว่าว่าเป็นโพสต์ปริศนาแล้วกันไม่รู้ว่าใครเป็นคนโพสต์
ค่ะ อ่ะ ค่ะ
อ่าสาคูจะอ่านหรือให้ผมอ่านเหรอ
อ่ะสากูอ่านก่อนเนาะ
อ่ะโอเคโอเคอ่ะ
อ่ะก็มีโพสต์นี้ออกมาว่าคำเตือนลดอคติก่อน
ครับ
อ่านหน่อยนะคะ
อืม
ขณะนี้มีเพจหลายเพจนำคลิปวิดีโอที่ถูกดัดแปลงด้วยเทคโนโลยี เอ ไอ ไปเผยแพร่ในทางที่ไม่ถูกต้อง
อืม
จนก่อให้เกิดความเข้าใจผิด
อืม
และสร้างความเสื่อมเสียทั้งต่อองค์กรและคุณซันวงศธร
อืม
และไม่ให้เกียรติต่อพระบรมธาตุที่ชาวนครพนม
อืม
และทุกคนเคารพนับถือ
อืม
คลิปดังกล่าวเป็นคลิปการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลง เอิ้นฮักสาวฝั่งโขงเมื่อวันที่
อืม
ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยคลิปต้นฉบับถูกต้องเป็นคลิปที่หนูถ่ายเองทั้งหมดค่ะ
ครับ
และขอยืนยันหนูใครเนี่ย
หนูไหนล่ะ อืม
และขอยืนยันอย่างชัดเจนว่าไม่มีการแสดงกิริยาที่ไม่เหมาะสมแต่อย่างใด
เอออ่ะต่อ
หากมีเหตุการณ์เช่นนั้นเกิดขึ้นจริงย่อมจะถูกตำหนิหรือประณามตั้งแต่ขณะนั้น เนื่องจากเราทุกคนมีความเคารพและศรัทธาต่อพระบรมธาตุนครพนมเป็นอย่างยิ่ง อีกทั้งการถ่ายทำมิ อ่า
มิวสิกมิวสิกครับมิวสิกวิดีโอนี้อืม
มิวสิกอ่าอีกทั้งการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอนี้ได้มีการขออนุญาตอย่างถูกต้องตามขั้นตอนทั้งนี้ หากคลิปที่มีการแสดงกิริยาไม่เหมาะสมมีอยู่จริง
อืม
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์โปรดลงโทษแก่ผู้ถูกกระทำผู้กระทำ แต่หากไม่เป็นผล ไม่เป็นความจริง ขอให้ผลแห่งการกระทำย้อนกลับไปยังผู้ที่สร้างความเสียหาย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและสนับสนุนผลงานของพวกเรามาโดยตลอดตลอด ไหนๆแล้ว หรือหนูขอฝากผลงานเพลง เอิ้นฮักสาวฝั่งโขง ให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังกันอีกครั้งที่ YouTube พี พี Music Official ศิลปินฮาร์ทพีรพัฒน์
ครับผม
แล้วก็เพลงพิมรดา อ่ะ
อืมอ่ะนี่แหละอ่ะโพสต์โพสต์นี้นะครับหลายๆคนอ้างว่าเป็นโพสต์ของผู้จัดการ
นี่ค่ะ เป็น อ่า
ก็ไม่รู้ว่าเป็นผู้จัดการคนไหนและเป็นผู้จัดการจริงหรือเปล่า
อืม
แล้วเขาก็เหมือนมีการบอกว่าคลิปที่ทุกคนกำลังหลายๆเพจกำลังนำไปโพสต์เนี่ยเป็นคลิปที่ถูกดัดแปลงโดยเทคโนโลยีหรือว่า
อืม
เอ ไอ นี่แหละ
เอไอ
อืมทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อองค์กรเองแล้วก็ต่อคุณซันเอง
อืม
เออมันเป็นคลิปตั้งแต่ถ่ายตั้งแต่ปีที่แล้วแต่ทำไมถึงเพิ่งโดอ่าเพิ่งมาเป็นดราม่าเพิ่งมาเป็นข่าวก็เพราะว่าเห็นเขาบอกว่านะครับชาวเน็ตก็บอกว่ามีแฟนคลับของศิลปินเองเนี่ยเขานำมาโพสต์ลงในโซเชียลแต่ด้วยเจตนาเองเนี่ยเราก็คิดว่าเขาอ่ะแฟนคลับเนี่ยอาจจะไม่ได้เจตนาให้ดราม่าหรอกแต่
อันนี้ มาดราม่า ค่ะ
ด้วยชาวเน็ตก็ตาดีไงไปเห็นโมเมนต์นี้แต่ทีนี้แล้วด้วยที่โพสต์โพสต์นี้ที่อ้างว่าเป็นผู้เป็นโพสต์ของผู้จัดการเนี่ยบอกว่าเป็น
ค่ะ
เอ ไอ อันนี้เราก็ไม่รู้ว่าเป็น เอ ไอ จริงไหม
อื ม
และต้นฉบับคือโพสต์หรือคือคลิปไหน
อืม
อ่าเพราะว่าเราไปหาดูหลายๆคลิปก็ประมาณคล้ายๆแบบนี้แหละแต่ทีนี้ใดๆก็แล้วแต่จริงๆมันไม่ใช่เรื่องใหญ่ครับมันไม่ใช่ความผิดใหญ่ไม่ใช่ความผิดร้ายแรง
ค่ะ ค่ะ
ต่อให้มีจริงไม่มีจริงอะไรยังไงเราอยากฟังคำอธิบายแล้วก็อยากได้รับการเคลื่อนไหวเนาะ
ค่ะ
คำอธิบายจากทาง
น้องซัน
องค์กรเองแล้วก็กับทางศิลปินเองเนี่ยออกมาพูดอะไรสักหน่อยเถอะถ้ามีจริงก็ไม่ได้มีอะไรมากมายหรอกแค่ออกมาขอโทษต่อสังคมเท่านั้นแหละแล้วก็ออกมาอธิบายเรื่องนี้สักหน่อยแค่นั้นเองมันก็น่าจะจบลงสังคมพร้อมที่จะให้อภัยนะคนไม่
อืม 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 ค่ะ ค่ะ
มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ไม่ใช่เรื่องที่ความแบบมีความผิดแบบผิดต่อกฎหมายอะไรมากมายอ่ะเรารู้อยู่ว่าขออนุญาตชัดเจนขออนุญาตใช้สถานที่เนี่ยแต่พอคลิปมันหลุดออกมาแบบนี้คนสังคมเขาก็ไม่พอใจไง
ค่ะ ค่ะ
อืมเนาะคุณคิดว่ายังไงเอา
อาก็คือ ก็คือความ
ทิ้งท้ายไปหน่อยสิ
ความต้องการ ก็คือของสังคม ของชาวเน็ตและก็ผู้ที่มีใจบุญ
อือฮึ
แล้วก็ศรัทธาต่อองค์พระธาตุ ก็คือเรียกร้องให้ทางน้องซันหรือแพรวพราวออกมาพูดถึงเรื่องนี้
อืม
หรือว่าขอโทษหน่อย
อือฮึ
ประมาณนี้เนาะเหมือนอัดคลิปหรือไลฟ์สดอะไรพูดถึงเรื่องนี้หน่อย
อืมอืมอืม
เขาถึงจะ
ครับ
หยุด drama เขาถึงจะไม่หัวร้อนอะไรพูดถึงขนาดนี้
ใช่
เพราะมีหลาย ๆ เพจเอาไปโจมตีทั้งแพรวกับซันค่ะ
จริงครับ
อืม
อ๋อออกอ๋อนั่นแหละ
อืม
อ่ะรอดูนะครับรอดูความเคลื่อนไหวจากทาง
ค่ะ ความเคลื่อนไหว
นางเอกกับพระเอกแล้วกันว่าจะมีการออกมาเคลื่อนไหวเกี่ยวกับประเด็นนี้อะไรไหมแต่
ค่ะ ค่ะ
แต่เราเองก็อยากให้ออกมาพูดสักหน่อยเนาะสกุ๊กเนาะไม่อยากให้ปล่อยแบบนี้เลยเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นจริงก็ออกขอโทษแค่นั้นเองแต่ถ้าไม่จริงก็ออกมาอธิบายแค่นั้นเอง
ค่ะ ใช่ เพราะแพรวพี่แพรวกับน้องซันก็เป็นคนของสังคมเนาะ
อืม
ได้รับการสนับสนุนจากแฟนคลับ
อืม จริง
อืมก็ออกมาพูดอะไรสักหน่อยก็ได้
ครับ อืม
ก็ยังดี ดีกว่าเฉยแบบนี้ เพราะว่าชาวเน็ตจับตามาก ๆ ค่ะ กับเรื่องนี้
จริงครับอ่ะ
ค่ะ
ก็นั่นแหละ
อืม
ก็เป็นกำลังใจให้ออกมาอธิบายเร็วๆแล้วกันครับยิ่งปล่อยไว้นานมันจะกลายเป็นเรื่องที่มันลึกเป็นแผลที่แบบลึกลงไป
ค่ะ อา ค่ะ ใช่ๆ
ลึกกว่านี้อีกเขาจะต้องหาเรื่องนั้นเรื่องนี้มาอีกอืม
ถูก ใช่ หาเรื่องมา drama อีก
ใช่ไหม
อืม ถูก
จริงอ่ะยังไงก็
อา
ฝากไปฟังเพลงหน่อยแล้วกัน
ค่ะ
เอิ้นฮักสาวฝั่งโขงนี่แหละ
ค่ะ
คลิปแบบว่าพอคลิปอ่าคลิปเบื้องหลังเป็นดราม่าแล้วเราไปดูกันหน่อยซิว่าคลิปที่เขาตัดต่อมาเป็นมิวสิกวิดีโอแล้วเนี่ยจะออกมาเป็นแบบไหน
อืม ค่ะ
อ่ะไปรับชมกัน
ค่ะ
โอเคครับสำหรับวันนี้สาวกุ๊กเขมราชนะครับบ่าวโจ้ดีไซน์ก็ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ